มีมักท่านมักม่วง
มึงแค่แค่แค่ให้มันแน่
โอ้ถึกถึก
เอาให้มึงเอาหน้ามันให้มันกิน
ฮะแฟนบ่เฮ้ยแก้แค้นแก้แค้น
เฮ้ยไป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 เลย
เยอะเลยทำไม โอ้โห นี่ทุกคน อ่า อืม เอาตีนเตะเข้าไปอ่ะตีนเตะเข้า อ๋อมันจะออกขึ้นหรือมันนี่มันจะออกขึ้นนะ อยู่ใกล้เว้ยมันจะออกขึ้นเลย มาทุกคนคลิปนี้จะพาทุกคน มาเก็บมะม่วงกินส้มเนาะนี่
เอาดีเด้อหล่นนะ
นี่ได้ลายอยู่ กับเด้อทุกคน อู้ใหญ่เติบอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บมันลงมา กินส้ม นี่ ลักมะม่วงเขามะม่วงค้างบ้านเล่นบ่
ข้างบ้านจริงๆด้วยฮะนู่น
เดี๋ยวเขาจะจองผมจะเก็บเด้อ ได้
เออเออ
เชิญมานี่
ไปจะไปเก็บมังย่อมค้างบ้านต่อ มาดิ โอ้โหโคตรดกเลยเก็บมังย่อมก่อน เก็บเป็นใจว่าบันนี้
เอ๊ะตรง เออถุงนี่คือเป็นยังไง
เฮ้ยมาท่านข้างบ้านเว้ย
เออมันขั้นค้างบ้านนี่ที่อ่ะ ของค้างบ้านนี่มันดีจริงๆเก็บตัวนี้ก่อน
อย่างหนึ่งนะที่บดี
เฮ้ยมันร่วงอ่ะเฮ้ย
อืมไอ้ตัว
ฮะ
ทางบ้านมีอย่างหนึ่งที่บดีนะ ว่า
อืมอืมมีแต่ป้าค้างบ้านแล้วกับบดี
ป่าข้างบ้าน
ถ้าเป็นของกินยังค้างบ้านยังดีจัด เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเราสิเก็บ มักท่านค้างบ้านดีกว่าป่ะ
อืมหวาน
ผมไว้ก่อนนะ
ส้ม
เฮ้ยเฮ้ยมาในอีกลักเฮ้ยอีกร้อยฮะ
เอาเอามาโซ่ดู
เอ้ยใครใกล้จักใครใกล้ใครฮะ
ถามหาเจ้าของไป
เออ
ไป ถามหาเจ้าของมันเลยส่งเนาะ
อืม เฮากะสิส่งเจ้าของมันเนาะเฮาก็บ่เอาดอก
เซ็ตกู เซ็ตกู
ไกลๆนี่เฮาสิส่งเจ้าของเนาะ
เออส่งไปในทาง
เออเบิ่งไว้หน่อย ฮะหมอนั่นว่าส่งส่ง
มีกินบ้างมั้ย
อืม
หวานเกิน
อืม มึงยังหวานเนาะหวานแห้ง
นี่ ชิมบ้าง
เอาพอก่อน
สุกกัน
มาชิมลงมาเลย
แล้วป่ะเดี๋ยว
คนหนึ่ง
เราชิมเสร็จแล้วเป็นพวกนี้ เอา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 
เอาไปไป อื
เออ
ม อืมแซ่บ
อืม อืม
เจ้าไปไทยเล่นฮกอย่าเบิ่งไกลกูวะ คันเจ้าที่ไทยตัวเอง
ไปลักมากระทันข้างบ้านนะ ลักมากระทันข้างบ้าน
เออเจ้าบ่ห่างจะเบิ่งไกล
ยันเกาะจะบูนี่แวกตรง
ท่านข้างบ้านเนาะบ่มีคนอยู่ยัดเลย
เฮ้ยแบ่เว้ยแบ่ข้างบ้าน
ท่านข้างบ้านเนาะเก็บเลยบ่มีคนอยู่
ดกเติบด้วยเว้ย
อ่ะแบกก็กินน้ำเอ้า แบกกันกิน
มันมันมามันกินกินไป
บ่เลือให้
อืม ของกินแบบสูตร
เฮ้ย
มันจะกินไม่เยอะ
มักเดือข้างบ้านเนาะ
เฮ้ยมึงเลือกข้างบ้านเหรอทุกคน เอ้ยไปมึงเดือข้างบ้าน
เอ้ยเอ้ยเห็นดิมักเดือไป
เฮ้ยเราจะเก็บมึงเดือข้างบ้านต่อนะทุกคน ผมคิดดีว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ซับซับซับพอแล้ว เอาไหม
จะแตกเบิดด้วยได้ป่ะ
ทุกคน ตอนนี้อยู่คอยกับติดคุกค้างบ้านเนาะว่าไปหาลักของค้างบ้าน
เป็นโจร ใส่กันเลยอยู่คุก
เรียบร้อยจุดจบ
เนี่ยนม นมสุกแต่มันหวานนะ
ขายคุณปวดโลก
อืมดู ยอด
อุ้ย ยากแล้วเดี๋ยวนี้มึงเฮ็ดไว้ไว้เนี่ย
ไม่ตัก
เนี่ย
กับมันซะบ่ยากซ่า
เฮ้ยจะเป็นอย่างในมือเฮานี่ เป็นไรเรื่องนะ
อ๋อมีดแทงมือดิน้ำพักกูใส่หัว
เรื่องอะไร
กินน้ำผักใส่หัวเอาแล้ว
มันใส่ จะ
ไปนี่เลยตึง
ใจสู้เก่งนะมีน้ำคอยได้
แบบนี้
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวหัว มีดได้ถือ
มันจะเก่ง
มันนี่เก่งนะเขาเท่าจะปัง นี่นะทุกคน
จะไปหลัง
แนวกิน มีมักท่านมักม่วงแล้วก็
ยม
มักยม
เอาไปกินหน่อยชิมบ้าง
บอกไปยัง อย่าปากนะกูถือมีดอยู่นี่ อย่ามาเก่งกับกูนะไอ้ใครถือมีดแล้วมีอำนาจเราได้
เมียนาเนาะ
อืม
มีใครมาเรื่อย ถ้าเขาเบื่อผม
จะมีกบพร้อมตำเลย
อืม
อืม ทุกคน อืม อืม
อืมเกี่ยวมาไง
อืม อืม ทำใหญ่ๆเลยอืมนี่ อืม
เดี๋ยวกินครับทุกคนเนาะ
เอาตีนเตะเข้าไปอ่ะตีนเตะเข้า
อืม
อืมเบิ่งว่าเอง
นี่ทุกคน อ่า อืม อืม
อยากซ่าเว้ย เฮ็ดสูตรราชการให้เบิ่ง
ยังบอกมันกินเขาเบิ่งประท่าน
ดาวตก
เอาลง
ดาวตก
อืม
เยอะเลยทำไม
อืม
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 โอ้โห
แซ่บแม่
อืม
อุปกรณ์ชีกรีม
เยอะเจ้าเห็นมั้ย
อืม เพิ่มเลยลงมาที่ห่างกรี
พ่อว่าลับๆหล่อๆแถวทางนาแถวประทางไปกะลีดึงทรงสลิปหนังมันนะ
เมียมานำเลนเมื่อ
เบิดเลย
เกือบถึงไม่ขอ
แต่พ่อว่าไปไกลไม่ได้ใกล้ไม่ได้เกิบลอยมาตามหลังป้า
อืม
คิดไว้ยังคิดว่าแถวนั้นพายุเข่าเลย
อืม
สงครามโลก
สงครามโลกมาในฟ้าคะ เสียงดังโปงปังโปงปัง
สงครามกับเมียมึงอย่าคิดด้วยว่ะอย่าคิดถูนะ อืม อืม
อืมอืม
เออบักท่านเอาเหี้ย บักท่านเอาเหี้ย
นมเนาะ
นี่บักท่านนะ
อืม
แค่
เสียนะ
อืม อืม
อืมอืม
อืม
อืม
อ๋อมันสิออกขึ้นหรือมันนี่มันสิออกขึ้นนะ อยู่ใกล้เว้ยมันสิออกขึ้นนะ เฮ็ดอันนี้อีแล้วออกขึ้นเลย
มันบอกไปเลยอ่ะเนี่ย
มื้อนั้นปลา เอาไปเล่นบุญ ผู้สาวไล่ตามกวนปู้ไม่อยากสิเว้า เขาย่างมาเพิ่งเนี่ย ขอถ่ายรูปใครยังฟัง มาว่าอู้อีนี่มันเป็นบ้ามาคุณจับแขนแล้วยัง โอ้โหว่าจะจังไง กำปั้นใส่คุมตา ตำรวจมาเอาบ้าให้ยังบ่คนเช่าอย่างป้า เออเออห้อง เขาเขา
เอาดิ ต่อด้วยอย่าพังเลยต่อต่อ
เปิดตาอะไรฟัง
ต่อ
ต่อ
เงินเนี่ยโก้ยเดี๋ยวเอาเขา เงิน จกเอาจกเอาเลยเงินป้าไปผู้สาว คักกันนะ เบียร์เออสิบว่าง อยากด้วย บอกโอ้โอ้โอ้พี่ใจยิ่งแท้อืม งอยังขึ้นห้องโอ้พ่อ
เฮ้ยมึงแค่แค่แค่มันไง
โอ้ โอ้ โอ้
เอาให้มึงเอาหน้ามันให้มันกิน
ฮะแค้นบ่ฮะแก้แค้นแก้แค้น
เอ้ยไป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 
โอ้เดี๋ยววันนะเฮาสิแก้แค้นให้
เออหมอนี้มีความสามารถพิเศษ นอนหลับก็กินได้
เออเนาะโอ้มีความสามารถพิเศษว่ะ
อืมหลับตายังกิน เลี้ยงไว้ดูดเลี้ยงอ่ะดูดนมวะ
ดู
หมอนี่เสียงหัวคือเธอเอง เออแม่นดิเอ
เออ
อ ยังเวลาเห็นยังก็ถ่วง
เออ
นี่กระปูนี่กระปูนี่กระปูตุ๊ เอาไว้ไว้
ตอนก็ไปเยื่องนะพวกมัน
เออ ยังเวลา จือบ่ตอนเป็นยังกระปูนี่มัน
เออ
เสียปะไม่ของปากก็เลย
เออแล้วเสียงก่อนนี่บอกแม่น
อันนั้นน่ะเออเป็นนั่นแหละเอ้ยบกรเป็นยอดชาย
แม่น สายสาตรี
ขอทุกคนให้ชนแก้วหมดตัวและใจ
หมดตัวและใจ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ ก็จบไปเพียงเท่านี้ เพราะว่า หมู่เขาสิตีกะหรี่ให้บ่แม่น
บกรกะลีเลซีเงินบ่จ่าย
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป